นี่นะคะวันนี้เรามากันที่ร้าน Alibaba นะคะ เป็น Indian cuisine นะคะนี่ ที่ร้านก็จะเป็น ทางขึ้นไปนะคะ หีบสมบัตินะคะ <laughs> ไป <laughs> วันนี้นี่มุมเสยอ่ะ <laughs>
งั้นเอา mango lassi นะแล้วก็อันนี้ อันหนึงก่อนชายังไม่เอา
ใช่
ค่ะ
Buttermilk นะ
ใช่ค่ะ
Buttermilk หนึ่งลัสซี่มะม่วงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เราสั่งอะไรนะ
สั่งอะไรวะ lassi butter มันจะใส่พริกด้วย
เครื่องดื่มใส่พริกด้วยเหรอ
เออ มันเท่อะลองดิ
เราสั่งอะไรมากินบ้าง
Chicken tikka
Chicken tikka
garlic naan
เป็นแป้งนานแป้งกระเทียมใช่ไหม
ใช่เครื่องดื่มก็จะเป็นอะไรนะใส่พริกอะ
mango อะไรนะ
mango lassi อะไรก็ไม่รู้อะ กินกินไปเถอะ
เป็นชื่อของเมนูนะคะ
แปลกดีอะเดี๋ยวใส่พริกด้วย ให้ตินกิน
อ้าว เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะว่าอาหารอินเดียของร้าน Alibaba นะคะ ที่พัทยา จะเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะเป็นเครื่องดื่ม
อืม
mango lassi นะคะ
อืม ยัง
แล้วก็อันนี้เป็น
ก็ไม่ใช่เหมือนกันที่อย่างนี้
เครื่องดื่ม
ว่าแบบ
เขาเรียกว่า
ก็
วาเจลมิสวาเจลมิสอะไรสักอย่าง
ก็เลยแบบว่าคิดว่าเอ๊ะถ้าทำตอนไหนก็จะไปเพราะเดี๋ยวก็รู้ว่ามันจะอยู่ได้สักกี่ปี
เป็นรสชาติมะม่วง ปั่น เหมือนใส่โยเกิร์ตลงไปด้วยนะคะ
อืม นั่นแหละ
มีความหวานๆเปรี้ยวๆแต่จะออกมะม่วงปั่นนะคะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวไว้ถ้าเกิดอินไประยองอินลองทักมานะเพราะว่าถ้ายังไม่มาเดี๋ยวเผื่อเคยว่างได้ วันนี้โทรถามดูไม่ได้ตั้งใจจะเลี้ยงอะไรพรุ่งนี้หรอกแต่แค่แบบเออเผื่อที่จริงมาที่พัทยานะ
มะม่วงปั่น ใส่โยเกิร์ต มีความเปรี้ยวของโยเกิร์ตนะคะ
ว่าไปถึงอะไรไหมเออ
อร่อย
ดูรีวิว
เป็นเรื่องธรรมดา อืม
ไก่ติก้าใช่ไหม
ก็ อืม
นี่
ก็โทรพัทยาเลย
นี่คือแป้งนาน
อืม จ้าโอเคค่ะ
ว้าว
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมแป้งนานนะคะ
โอเค
นี่คือแป้งนาน แล้วก็ใส่ราดซอส
<laughs> Okay, I know only that.
ราดซอส
<laughs> Okay, okay. You
กินถูกไหม
you already tell him, right?
ทำไมเขามองเราแปลกๆ
Three. อืมอืม
อร่อยนะคะ แต่แป้งนานก็คือจะ มันๆ
No, not the same one. This is look like
แกงเครื่องเทศ แกงเครื่องเทศก็จะ
อืม ธัญลักษณ์
เข้มข้น
มีแป้ง
อันนี้ซอสแบบเผ็ดๆนิดนึง
มี
อันนั้นคืออะไร
หอมแดงดอง
หอมแดงดอง ขอลองจิ้มถั่วหน่อย อันนี้จะเปรี้ยวๆเหมือนใส่มะขาม
อืมไม่รู้ใส่ เออใช่มันต้องใส่มะขามนี่กินอย่างนี้
อันนั้นด้วยอ่ะ
แดงแล้วนี่คือ
สีขาวอุ้ย นี่ อันนี้ซอสสีขาวเนี่ยลองชิม
อันนี้ทามารินถ้าจำไม่ผิด ทามารินซอส
โยเกิร์ต สีขาวนั่นคือโยเกิร์ต
ดีมาก เรารู้วิธีกินแล้วต้องใช้มือนะคะอินเดีย
<laughs> ใช่ ต้องใช้มือทานนะคะ
ใช้ช้อนมันจะเหมือนเสียมารยาทเปล่า <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวเราจะลองกิน นาน แป้งกับไก่ติกก้ากันนะคะ แป้งใส่ อะไรนะ ดาว
อืม
ไอเนี่ย ไอซอสมันอะ
อุ้ย เรียกไม่ถูกอ่ะรู้ว่ามันเป็น
เขาเรีย
black bean อ่ะ
กดาวอะไรสักอย่าง ดาลีวะ
ดาวซินโดรมหรือเปล่า
<laughs> ซินโดรมน่าจะไม่ใช่อาหารนะคะ นี่ไก่ติกก้า แล้วก็ กินกับแป้ง นานนะคะ อุ้ย ดีเทมาก ก็เป็นรสชาติเอกลักษณ์ของอาหารอินเดียนะคะ
มาแล้ว
อันอะไรนะ
แลม แลมอะไรสักอย่างอะไรนะคะอันนี้ แลมคาสะ
แลมคาสะนี
อืม่น่ากินมากเลย
โอ้โห พี่แนนจะกิน แลม อะไรสักอย่างเมื่อกี้ลืมมาชื่อ
อืม แลม อะไรสักอย่าง
<laughs> ลืมชื่อกันหมดนะคะเมื่อกี้
อืม
แต่รู้ว่าเป็นแกะนะคะ แกะเข้าปากหนึ่ง
อืม
ร้อน
อือหือ
ๆ เป็นไงคะ
very good taste อืม
Good taste
very good
<laughs>
อืม
เหนียวไหมคะ
อืม ไม่เหนียวเลยค่ะนุ่ม
เนื้อนุ่ม
very soft อืม
กลิ่นเครื่องเทศเป็นไง
อืมไม่แรงนะ อืม
คนไทยกินได้สบาย
อืมอร่อย
<laughs>
อืมคนไทยร้อน
มีมุกมีมุก
อืม
นี่คือมุกนะคะ
ร้อนร้อนจริง
<laughs> ร้อนจริงอะ
ร้อนจริง
แลมแลม อุ้ยร้อนงั้น
อืม
<laughs> ได้กลิ่นเลยอะ
อร่อยมากไม่สาบไม่คาวเลยค่ะ
กลิ่นแกะ มันเผ็ดด้วยแล้วก็ร้อนด้วยอะแต่ไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดเผ็ดพริกเหมือนของไทยอ่ะ อืม เนื้อนุ่ม ไม่เหนียวเลย
ถ้ามาแล้วแต่งชุดอินเดียมาด้วยก็ดีมากเลย ถ้ายิ่งคนมีพุงรับรองได้สามีกลับบ้าน และห้ามถามนะว่าท้องกี่เดือน
นี่ อันนี้คือชาของ
ชาอินเดีย
ชาอินเดีย ว้าว
เหมือน milk tea
เป็นชานมนะคะ
เฮ้ย
ของอินเดียนะคะ นี่ของเรามั่ง <laughs> แก้วสวยมากนะคะ นี่เป็นชานมนะ เดี๋ยวลองชิม
เหมือนชามาเลเลย
เหมือนมีขิงอะ มีกลิ่นขิงนะคะ เป็นชานม สดชื่นสดชื่นหน่อยนะ ร้อนๆ เนี่ยเราได้กลิ่นขิงอะ ได้กลิ่นขิงกับชานะคะ อร่อยดีค่ะ หอมชื่นใจ
คุณซี
คุณซี
คุณซีครับ
คุณฟรี
ถ่าย
KUN
หน้าเขาก็ได้
คุมฟรี ค่ะ
icecream อินเดีย
ไอศครีมอินเดียนะ
ครับผม
เดี๋ยวเราอาเจ๊ลองชิมดิ
ทำมาจากนมวัวหรือเปล่าวะเอ้ยนมควายหรือเปล่าวะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ
คนอินเดียเขากินนมควายไม่รู้หรอ
เอาเหรอ อันนี้คือนมควายเหรอ
เดี๋ยวแต่ถามก่อน แต่เขากินนมควายจริงๆพี่เคยกินมาแล้วอร่อย
อ๋อเอาเหรอ
อืม
รสชาติเป็นไง
ก็ออกมิ้วมิ้วอ่ะ
อืม นี่
ต้องถามนมว่าทำมาจากอะไรนะคะ
มันนมอ่ะ แต่มัน
มิ้วมิ้วอ่ะเออ ต้องถามก่อนเพราะว่า
milk แบบ milk ครีมครีมครีม
มิสเตอร์ปูดบอกให้แถม
milk แบบ creamy เลยอ่ะ
หรือว่าเขาคิดตังค์อะไรกันแล้วหรืออะไรวะ
มันข้นมากเลยอ่ะ แบบรสชาติข้นๆอ่ะ ออกเลี่ยนๆอ่ะ
เห็น
ออกเลี่ยนๆนะคะ
ถ่าย
อันนี้เมนูที่เรากินทั้งหมดไปนะคะ
คราวเนี้ยถูก
นี่ อันนี้เมนูทั้งหมดนะ ค่าเสียหายนะคะ 1,360นะจ๊ะ อันนี้อะไร นามบัตร นี่ ไปโทรแล้วก็ไปติดตามกันได้นะคะ นี่ เพจนี้เลย ร้าน Alibaba อ่ะ เราเดินทางกลับแล้วนะคะนะ อุ้ย เอาเลยมั้ง ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ติมด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ